สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยครับ พบกับผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับไปพูดคุยดีกว่านะครับในค่ำคืนวันนี้ครับสามทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดนะครับจะเป็นทีมไหนกันบ้างไปดูเลยครับ คู่แรกในวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเปรูจาไปได้เลยครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างสปาวนะครับเปรูจาตอนนี้พวกเขาก็เป็นทีมบ๊วยอยู่นะครับแต่ผลงานช่วงหลังถือว่ากระเตื้องขึ้นมานะครับสามเกมหลังสุดไม่แพ้กับใครครับก็ชนะไปหนึ่งเสมอสองช่วงหลังก็ถือว่าเป็นทีมที่แพ้ยากแล้วครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอย่างสปาวซึ่งถือผลงานช่วงหลังนี้กำลังย่ำแย่เลยทีเดียวครับสามเกมหลังสุดแพ้รวดมาและถ้าเกิดเข้าไปดูสถิติย้อนหลังครับทีมอย่างสปาวสิบเกมหลังสุดชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับฟอร์มการเล่นโดยรวมช่วงหลังถือว่าไม่ดีซะเลยครับวันนี้นะครับทีมอย่างเปรูจาได้เล่นในบ้านพวกเขาก็ต้องการสามแต้มเพื่อลุ้นหนีตายก็เชื่อพวกเขาเน้นสุดๆแน่นอนแล้วครับฟอร์มกำลังดีด้วยในช่วงหลังก็เชื่อว่าเกมนี้ครับทีมเจ้าบ้านอย่างเปรูจาจะไม่แพ้และมีโอกาสลุ้นถึงหน้าสามแต้มได้เกมนี้เชียร์เปรูจาไปได้เลยครับ คู่ที่สองในวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างซุติโรทีมอันดับที่แปดของตารางไปได้เลยครับสำหรับทีมอย่างซุติโรนะครับผลงานช่วงหลังอาจจะไม่ค่อยดีก็จริงครับห้าเกมหลังสุดเสมอรวดมาทั้งห้าเกมครับแต่ผลงานโดยรวมก็ถือว่ายังคงยอดเยี่ยมอยู่เพราะว่าสิบสองเกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการพวกเขาไม่แพ้กับใครเลยนะครับฟอร์มโดยรวมถือว่าเหนียวแน่นและก็แพ้ยากมากวันนี้นะครับบุกไปเยือนทีมอย่างเจนัวเลยครับซึ่งถือผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีเลยครับห้าเกมหลังสุดเจนัวไม่ชนะใครเลยแบ่งเป็นการเสมอไปสองนัดแล้วก็แพ้ไปสามดังนั้นเกมนี้นะครับเลือกเชียร์ทีมอย่างซุติโรไปดีกว่านะครับฟอร์มการเล่นช่วงหลังกำลังเหนียวแน่นเจนัวฟอร์มไม่ดีช่วงนี้นะครับก็เชื่อเกมนี้ทีมอย่างซุติโรนะครับบุกไปเยือนจะเก็บหนึ่งแต้มได้เป็นอย่างน้อยและมีโอกาสลุ้นถึงหน้าชนะได้นะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างปีซ่าไปได้เลยครับวันนี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างอาสโคลี่นะครับสำหรับทีมอย่างปีซ่านะครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่าเหนียวแน่นเหมือนกันครับสิบเกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการไม่แพ้ใครและสามเกมหลังสุดในการเล่นในบ้านก็ชนะรวดมาด้วยนะครับกำลังมีความมั่นใจเลยทีเดียวครับวันนี้เจอทีมอย่างอาสโคลี่นะครับซึ่งถือว่าสี่เกมหลังสุดผลงานไม่ดีเลยครับไม่ชนะใครมาดังนั้นเกมนี้ครับเลือกเชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่างปีซ่าไปดีกว่านะครับบอลกำลังมั่นใจแบบนี้ก็เชื่อว่าเกมนี้จะเก็บสามแต้มได้แหละครับเอาละครับสามทีมในค่ำคืนวันนี้ครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเปรูจาให้เชียร์ทีมอย่างซุติโรแล้วก็ปิดท้ายเชียร์ทีมอย่างปีซ่าไปได้เลยครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไซก้อยในทุกๆช่องทางเลยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ